Salmon Podcast มันสดอร่อย
Why It Matter Recap สรุปข่าวให้เกี่ยวกับคุณ Why It Matter Recap ประจำวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สรุปการหายตัวไปของวันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ลี้ภัยทางการเมืองที่ถูกอุ้มหายไปในกัมพูชา เป็นอีกหนึ่งครั้งที่นักเคลื่อนไหวผู้ขอลี้ภัยทางการเมืองหายตัวไป โดยครั้งนี้การหายตัวไปของวันเฉลิมทำให้ผู้คนจำนวนมากไม่พอใจ และต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับบุคคลเหล่านี้ The Matter และ Salmon Podcast ขอสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ชมกัน เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมา เว็บไซต์ประชาไทยรายงานว่า วันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ลี้ภัยทางการเมืองชาวไทย อายุ สามสิบเจ็ด ปี ที่อาศัยอยู่ในกัมพูชา ถูกกลุ่มคนที่มีอาวุธนำไปจากหน้าคอนโดที่กรุงพนมเปญเมื่อเย็นวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีที่ผ่านมา ขณะเดินลงมาซื้อลูกชิ้นปิ้งหน้าคอนโด และขณะนี้ไม่สามารถติดต่อเขาได้ แหล่งข่าวที่ให้ข้อมูลกับเว็บไซต์ประชาไทยเปิดเผยว่า ในตอนที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพยายามเข้าไปช่วยวันเฉลิมแล้ว แต่กลุ่มคนที่มาอุ้มตัวมีอาวุธปืนด้วย จึงไม่สามารถทำอะไรได้ ทั้งยังกล่าวอีกด้วยว่าในตอนที่เกิดเหตุ เขาโทรศัพท์คุยกับวันเฉลิมอยู่ และเสียงสุดท้ายที่ได้ยินจากวันเฉลิมคือ โอ๊ยหายใจไม่ออก ก่อนสายจะตัดไป แหล่งข่าวคนเดิมเล่าอีกว่า ในตอนแรกเขาเข้าใจว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับวันเฉลิม จึงพยายามติดต่อกลับไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมง และติดต่อให้เพื่อนของวันเฉลิมช่วยตรวจสอบที่คอนโดที่วันเฉลิมอาศัยอยู่ ถึงได้รู้ว่าวันเฉลิมหายตัวไป ขณะเดียวกันก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่แสดงให้เห็นรถ เอส ยู วี สีดำติดฟิล์มทึบตลอดคัน ซึ่งเป็นรถที่เชื่อว่าวันเฉลิมอยู่ภายใน ขับออกไปจากคอนโด ย้อนความกลับไปตอนรัฐประหารเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันเฉลิมเป็นหนึ่งคนที่อยู่ในรายชื่อกลุ่มบุคคลที่ถูกคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เรียกให้ไปรายงานตัวเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนในปีเดียวกัน แต่เขาไม่ไป จึงถูกออกหมายจับข้อหาฝ่าฝืนไม่มารายงานตัวตามคำสั่ง จากนั้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำนักข่าวอิสราเปิดเผยข้อมูลผู้ต้องหาคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ และประเทศที่คาดว่าใช้หลบหนีจากหน่วยงานความมั่นคงที่คอยติดตามความเคลื่อนไหวของผู้ต้องหา โดยหนึ่งในสิบสี่ผู้ต้องหาที่หลบหนีอยู่ในลาว ก็มีวันเฉลิมอยู่ด้วย และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักผาน รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ก็แถลงว่า จากการตรวจสอบเพจ เฟซบุ๊ก กูต้องได้ร้อยล้านจากทักษิณแน่ๆ พบว่าได้ลงทะเบียนไว้ในชื่อ วันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์ หรือก็คือคุณวันเฉลิมนั่นเอง พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์แถลงต่อว่า การสืบสวนพบว่าวันเฉลิมหลบหนีไปอยู่กัมพูชา โดยศาลได้อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาในความผิดฐานนำสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อความมั่นคงของประเทศ หรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ หลังจากมีข่าวการหายตัวไปของวันเฉลิม ก็มีแฮชแท็ก เซฟวันเฉลิม ติดเทรนด์ใน Twitter และมีการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับบุคคลที่สูญหายของประเทศไทย ซึ่งหากนับตั้งแต่รัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็มีคนไทยลี้ภัยในต่างประเทศไม่ต่ำกว่าร้อยคน โดยมีนักเคลื่อนไหวอย่างน้อย หก คนที่หายตัวไปอย่างปริศนา และ สอง คนที่ได้เสียชีวิตแล้ว ขณะที่ข้อมูลจากคณะทำงานว่าด้วยการบังคับบุคคลให้สูญหายขององค์การสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น ดับเบิลยู จี อี ไอ ดี Working Group on Enforced or Involuntary Disappearance ระบุว่าถึงปัจจุบันไทยมีคนที่ถูกบังคับให้สูญหายอย่างน้อย แปดสิบหก ราย ก่อนหน้านี้ คสช.เคยผลักดันร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย แต่ก็ถูกถอนออกไปโดยสนช.โดยข้ออ้างว่ายังไม่ได้รับฟังความเห็นจากประชาชนอย่างเพียงพอ ขณะที่ผู้เกี่ยวข้องบางคนก็วิพากษ์ว่าเนื้อหาในร่างกฎหมายนี้ยังมีจุดอ่อน เน้นป้องกันเจ้าหน้าที่รัฐมากกว่าผู้เสียหายหรือเหยื่อ ขณะที่กรณีการหายตัวไปของวันเฉลิมนั้น ก็ยังไม่มีตัวแทนของทั้งทางการไทยและกัมพูชาออกมาชี้แจงในเรื่องนี้ ติดตามรายการ Why It Matter Recap ได้ใน Channel ของ Why It Matter ทุกช่องทางของ Salmon Podcast ครับ